บ้านกูจะเบิ่งสารคดี เปิดได้เป็นหยังเดี๋ยวนี้ อาที่มันมีหมาไหม มันห้องอยู่ใจอ๋อในทีวี อุ้ย ป้าโถ คือบอกมาเลี้ยงจักโตนะว่าบาดบาดมึงเมืองบาด โอ้ผู้ให้ปานนี้ก็กล้าเกิดเนาะโอ้ยเจ้าคือบ่มาเกิดมารอคือกูวะ อืม โอ้หมาน้อย โอ้ เอ้า หมาน้อยตัวน่ะ เอ้า หมาน้อย เอ้า มันคือไปอยู่ในจอได้บาด เอามันออกมาอยู่น้ำกูแน่ เอ้า ห้องหาพ่อมันหยังวะ บาด บาด
ดูดูนู่นนู่น
กูจะเลี้ยงหมาน้อย โอ้ น่ารักจัดแต่ว่ากับบอลรอซ้ำกูดอกกูรอบ่แบ่งกูรอบ่ ไปเบิ่งทั้งเรื่องกันดอก เบิ่งโซฟาดีๆกันดอก เดี๋ยวหาหมองนั่งก่อน นั่งใส่คักๆเลยมื้อนี้ สารคดีมาเอาได้ละได้ที่แล้วบัดนี้เอาเปิดบัดนี้โอ้ บักดำ โอ้ดำ มันคือดำกว่ากูวะ โอ้ ป้าโจ อ่ะมึงจะฝ้าวเปลี่ยนคลิปเร็วไหมบาด โอ้มันหอนแล้วมันเห่ามันวะแต่มันบอกว่าได้คือกูดอก อืม
นี่คือเบิ่งคักเหรอ
โอ้ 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 พันนี่ยังนะคือคือบักบีเกิลแท้ มันคือเห่าคือหอนดีแต่ว่าพันนี่มาปากจะมาแจคัก มันเห่านำมาบาดมันเห่ากูจะเอามันออกมาบาด ออกมาหน้าจอดูมึงอ่ะ ออกมาทางในมามาคุยกับกูด้วยออกมาทางนอก ตาแต่ว่า โอ้น่ารักจ๋าระบาดน่ารักจ๋าระ
บักบ้ามึง
อยากได้ลูกคิดฮอดลูกเด้เบิ่งคลิปนี่แหละ
นี่เรียกบักบ้าเลยเดี๋ยวลูกมึงอ่ะ
อืม มันน่ารักจัดเบิ่งเก่าพุ่งน้ำเก่าพุ่ง เอาก็เปลี่ยนคลิปแล้วแต่อยากเบิ่งก็เก่า อืม โอ้ยจะเป็นหอดหาสแตกอย่างเนาะ คุณ อุ้ยนี่คนมาสวยซ้ำกูบาดเบิ่ง เอียงเบิ่งเอียงซ้ายเอียงขวาเบิ่งคักกันหน้าวะ โอ้ยมาสวยซ้ำกู คนมันก็หยิกว่าตัวนี้บาด บู๊ตาฮักกว่าบักเหนียวอีก กูก็บ่ได้ลูกจังจี้นะวะ เป็นหยังก็ต้องได้บักเหนียวมาเลี้ยงวะ พูดน่ะขาวๆเลย ออกมาทางนอกมาล่ะล่ะมามาหยอกกันทางนอกมาอย่าไปอยู่ทางใน
กูน่าเต็มเลยเจ้า
อุ้ย ลูกกูคือบ่น่ารักจังจี้นะวะเบิ่งแต่ละมือโอ้ยเนี่ยมึงหน้าลูกจะคว้าแล้วกูอยากเอาตีนแดกมันเว้ย มันคือในทีวีได้วะ นี่แหละลูกในฝันอุ้ยบางนี้คือขากินแท้เออ บาด บาดกูอยากเลี้ยงหมาน้อย
นี่ดิลูกมึงไงยัง
อืมกูบ่เอามัน อุ้ยน่ารักจัดคิดฮอดลูกเด้วะ
ฮะ
อ่าอยากได้หมาหน่อย บ้านกูอยากได้หมาหน่อย
เออลืมไป
อ่าอยากได้ลูกเลี้ยงไหมเฮ็ดหมันกูเฮ็ดหยัง อยากได้อีกคอกหนึงเฮ้อคิดฮอดลูกเด้ อืมอยากได้หมาหน่อยบาด
มาเร็ว
อีนี่เบิ่งทีวีละแอลวะอีนี่แอลวะ แบ่งกูเลี้ยงหมาหน่อยแบ่งแบ่งเฮาไปลักหมาหน่อยอยู่วัดปะ ปะไปเอามาไหมปะปะ อยากเลี้ยงลูกไหมสิเลี้ยงลูกให้มันดีๆกว่านี้บ่แม่นมากัดพอเออค่ะก็ เอา ก็จบไว้แต่ บาดเปิดต่อเนี่ย